อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตั้งความหวังกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ปีกซ้ายตัวจี๊ดจะฟิตทันในเกมสำคัญพบสเปอร์สุดสัปดาห์นี้ มาร์ติเนลลี่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่กลางครึ่งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่อาร์เซนอลบุกไปชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ดาวเตะทีมชาติบราซิลจะไม่สามารถช่วยทีมได้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรกที่จะเปิดบ้านพบกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในวันพุธนี้ เขารู้สึกบางอย่างที่แฮมสตริงเราจำเป็นต้องตรวจเพิ่มเติมเพื่อดูว่ามีความเสียหายอะไรหรือไม่เขาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมวันพุธนี้ เมื่อถูกถามอีกเกมสำคัญจะต้องเจอกับสเปอร์ในศึกดาร์บี้แมตช์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน อาร์เตต้าตอบว่าก็เป็นไปได้ที่จะทัน เคซุสไม่อยากจะเชื่อจากโดดเรียนดูแชมเปี้ยนส์ลีกกลายเป็นเก๋าสุดปืนในเวทีนี้ กาเบรียล เคซุสกองหน้าอาร์เซนอลพร้อมเป็นเดอะแบกของทีมในการหวนกลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งในรอบ เจ็ด ปี โดยขอนำประสบการณ์ครั้งสวมเครื่องแบบแมนซิตี้ปลุกใจเพื่อนพ้องไม่ต้องโลก เคซุสถือว่าโลดแล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าใครในทีมเดอะกันเนอร์ชุดนี้เมื่อทำไปแล้ว ยี่สิบ ประตูจาก สามสิบแปด นัดเรียกได้ว่าทั้งทีมยังไม่เท่ากับเขาคนเดียวดังนั้นพร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับทุกคนทั้งอยากให้บรรยากาศผ่อนคลายแถมเผยเรื่องซุกซนวัยเด็กของตัวเองว่าเคยโดดเรียนเพราะต้องการชมถ่ายทอดสดแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อนๆอาร์เซนอลบางคนก็อำกันในยิมด้วยการเปิดเพลงทีมแชมเปี้ยนส์ลีกทีมอย่างอาร์เซนอลไม่ควรร้างราจากการฟาดเกือบแข้งรายการนี้การได้ลงหุ่นอีกครั้งทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆผมยังจำตัวเองได้เมื่อก่อนโดดเรียนเพื่อไปรอดูเกมแชมเปี้ยนส์ลีกและตอนหลังเรื่องเข้าหูแม่เล่นเอาวีนแตกทุกอย่างเริ่มขึ้นจากตรงนั้นมันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างมากเมื่อได้ยินเพลงแชมเปี้ยนส์ลีกบรรเลงมันคือเกมระดับที่แตกต่างเป็นอีกเวทีจริงๆแต่ละสโมสรล้วนเปี่ยมคุณภาพนั่นทำให้แชมเปี้ยนส์ลีกมีความพิเศษเป๊ปยอมรับเรือใช้โอกาสเปลืองแต่สุดท้ายก็ชนะเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปิดใจลูกทีมเล่นได้อย่างสุดยอดและชนะเลสตาเบลเกรดได้ตามเป้าแม้ใช้โอกาสเปลืองก็ตามแชมป์เก่าแมนซิตี้บุกเป็นพายุแต่ทว่าโดนเบลเกรดพลิกยิงนำไปก่อนสุดท้ายก็รัวสามเม็ดเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกผมไม่รู้ว่าเราพลาดโอกาสไปกี่ครั้งในสองนัดหลังสุดเราเล่นได้ดีมากๆแต่เราไม่สามารถทำประตูได้เรามีความคงเส้นคงวาและชนะได้ในท้ายที่สุดครึ่งแรกแมนซิตี้มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบสอง ครั้งแต่ไม่เป็นประตูแถมยังมาโดนเลสตาเบลเกรดโจมตีครั้งเดียวเป็นประตูพลิกนำก่อนในครึ่งแรกการได้ยิงถึง ยี่สิบสอง ครั้งหมายถึงคุณกำลังเล่นได้ดีมากๆมันเป็นความรับผิดชอบของคนในแนวรุกที่ต้องยิงประตูหากเราไม่ได้สองประตูในช่วงต้นครึ่งหลังเกมก็อาจจะต่างไปจากนี้โดยสิ้นเชิง เราเล่นฟุตบอลได้สุดยอดเหมือนเกมกับเวสต์แฮมเราพลาดโอกาสหลายครั้งแต่เราสามารถหาโอกาสเหล่านี้ได้และเราเอาชนะได้ เลวี่ยืนยันไก่มีเงื่อนไขซื้อแฮร์รี่เคนกลับ แดเนียลเลวี่ประธานสโมสรสเปอร์เปิดเผยได้ใส่เงื่อนไขสามารถซื้อแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษกลับมาจากบาเยิร์นมิวนิกได้สเปอร์เพิ่งปล่อยเคนให้กับบาเยิร์นด้วยราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังตกเป็นข่าวย้ายทีมมานาน เคนเซ็นสัญญากับบาเยิร์นยาวถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เลวี่เปิดเผยล่าสุดว่าสเปอร์มีเงื่อนไขสามารถซื้อตัวกลับร่วมทีมได้แต่ทว่าไม่ได้ระบุตัวเลขและช่วงเวลาที่สามารถใช้เงื่อนไขได้ เรามีเงื่อนไขในการซื้อแฮร์รี่เคนกลับมาผมอยากขอบคุณแฮร์รี่เคนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้เราและเราพร้อมต้อนรับเขาเสมอ ครอบครัวสเปอร์ให้ความรักและยกย่องเคนอย่างมากเขาจะอยู่ในประวัติศาสตร์สโมสรของเราไปตลอดกาล สำหรับแฮร์รี่เคนวัย สามสิบ เริ่มต้นอาชีพกับบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างยอดเยี่ยมยิงสี่ประตูจากสี่นัดแรกในศึกบุนเดสลีกาเตรียมพาทีมลงสนามแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันพุธนี้